สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับการเช็คดวง 12 ราศีประจำเดือนเมษายน 2568 เดือนนี้ดวงของราศีเมถุนจะเป็นยังไง การงานการเงิน ความรัก และเรื่องที่ต้องระวังมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกแบบจัดเต็ม พร้อมวิธีเสริมดวงให้ชีวิตปัง ใครที่อยากให้ดวงดีงานรุ่งเงินเข้า ความรักปัง ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ราศีเมถุนท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม เดือนนี้ต้องใช้ไหวพริบมากเป็นพิเศษ อาจต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึง มีโอกาสดีแต่ต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบ การเงินมาไวไปไว ระวังการใช้จ่ายเกินตัวและอย่าเพิ่งลงทุนก้อนใหญ่ คนโสดความรักมาเร็วไปเร็ว เจอคนถูกใจแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน คนมีคู่ ระวังปัญหาความหึงหวงและอารมณ์แปรปรวน ข้อควรระวังเกี่ยวกับสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับปอดและระบบทางเดินหายใจ และปัญหาเรื่องเอกสารหรือเรื่องการถูกโกงเงิน วิธีเสริมดวงของชาวราศีเมถุน ให้ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ไหว้พระแม่ลักษมีเพื่อเสริมโชคลาภ ใส่เสื้อผ้าสีฟ้าหรือขาวเพื่อเสริมพลังงานดีๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับดวงของราศีเมถุนในเดือนเมษายนนี้ ใครที่ดวงดีอยู่แล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนใครที่ต้องระวังก็อย่ากังวลไปนะคะ เพราะเราสามารถเสริมดวงให้ดีขึ้นได้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขเสริมดวง เพื่อไม่พลาดดวงเด็ดๆในทุกๆเดือน และถ้าอยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องไหน คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ